เมื่อวันที่ 7 เมษายน 2564 เวลา 8 นาฬิกา พลตรี ราชันย์ ประจันตเสน ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 26 พร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและสังเกตการณ์ การตรวจคัดเลือกทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำการ ประจำปี 2564 พร้อมเน้นย้ำให้ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยเฉพาะการรักษาระยะห่าง เพื่อให้เกิดความปลอดภัย ต่อผู้เข้ารับการตรวจเลือกทหารกองเกิน และพี่น้องประชาชน ณ หอประชุมอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ โดยในส่วนของพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ได้กำหนดวันตรวจเลือกจำนวน 5 วัน เริ่มตั้งแต่วันที่ 7 เมษายน ถึงวันที่ 11 เมษายน 2564 ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคัก โดยมีชายไทยที่อายุถึงวัยตรวจเลือกทหาร เดินทางมารับการตรวจเลือกจากคณะกรรมการการตรวจเลือกอย่างพร้อมเพรียงกัน ท่ามกลางพ่อแม่ผู้ปกครอง ญาติพี่น้อง เดินทางมารอให้กำลังใจบุตรหลาน ที่รอรับการตรวจเลือกบริเวณหน้าหอประชุมอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเข้มงวด